สวัสดีค่ะคุณโป๊ต
สวัสดีครับคุณป้อม
อุ้ยสวัสดีค่ะ Baanpugun Artistic
Artistic
กลับมาแล้ว
มาแล้ว
นะคะ คลิปนี้มีอะไรอวดมีอะไรโชว์
อันนี้เป็นอักษรโมโนแกรม
โมโนแกรมซึ่งเป็นโอ้โหใหญ่โตมโหฬารไม่ มันเป็นแค่มุมกล้องนะตัวเองจริงๆมันสูงแค่เมตรเดียวเนาะ แต่ว่า
เนี่ย
ฮะด้วยความที่ สูงแค่เมตรเดียวก็จริงแต่นางกว้างมากก็เลยดูหูอึกกระทึกมากเลยนะจ๊ะสไลด์ลงไปที่เดิม
ครับ
นึกออกเนาะคือตัว M 1ตัว
แล้วก็ตัว
ตัว N
N
1ตัวนะคะ ตัว N เราจะใช้อภิปกระดกให้อีกทีหนึ่งค่ะพอดีมันแบนแล้วมันนึกไม่ออกโอเค ตัว N คือตัวด้านนอกเห็นไหมตัวเองขา ขาซ้ายสุด แล้วก็เอียง แล้วก็ขาขวาสุดนั่นคือตัว N
ใช่
นะคะตัว N เราจะปาด
ลบมุม
ด้านปาดด้านข้างออกลบมุมออกนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าถ้าปาดสามเหลี่ยมมันไม่สวยเนาะ
ไม่สวยไม่สวย
มันปั้นๆแบนๆเราก็เลย ปาดมุมออกเฉยๆส่วนตัว
ครับ
M นี่แหละนะจ๊ะตัว M เราจะทำเป็นซี่ๆร่องๆแบบนี้
เสาะล่อง
จำได้ไหมเอ่ยมีเคยทำคลิปไปนานแล้วเนาะ
นานมากนานมาก
ค่ะทีนี้ก็จะไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหมถ้างั้นเรา มาทำตัว M ให้ดูเน้นไปที่การเซาะร่องแบบนี้แล้วกันนะจ๊ะมันจะเป็นซี่ๆๆไปเลยตัวนี้เป็น สีทองเนาะ
สีทองหมดเลย
สีทองล้วนซึ่งจริงบาง ลูกค้าบางคนจะชอบคนละสี
อืม
นะแต่ว่าตัวนี้เป็นสีเดียวกันก็จริงแต่ด้วยความที่ปาดไม่เหมือนกันยังไงก็ดูออกนะยังไงก็ดูรู้ว่าเป็น
อืม อืม
M กับ N นะจ๊ะ
ถูกต้อง
โอเค ในการที่เราจะให้มันเป็นอย่างนี้เนาะ
อืม
เราต้องขีดเส้นมาก่อนถูกป่ะ
ใช่
กี่เส้น1เส้น2เส้น3เส้นแล้วแต่สเกลของตัวหนังสือถูกไหม
ใช่ช่องเนี้ย ช่อง
ใช่ป่ะแล้วก็ยังมีเส้นข้างที่เราต้องกำหนดมาอีก
อืม
นะจ๊ะกำหนดข้างมาเพื่อให้มันเป็นร่องด้วย
ใช่
ก็คือต้องกรีดให้หมดก่อน
อืม
แล้วระวังด้วยอย่าให้มันเบี้ยว ไปพอเรากรีดแล้วเราก็เซาะตรงๆลงไปก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
เซาะนี่เราเซาะตั้งตรงลงไปแล้ว
อ่ะ อันนี้เซาะตรงไปแล้วอันนี้เรามาเอียง
แสงไม่สวยเท่าไหร่นะน่าจะชัดอยู่ อันนี้เอียงลงไปประมาณ40องศาได้มั้ง
ใช่
เอียงไปจนสุด ก็ลากไปให้ได้มากที่สุดนั่นแหละ เห็นไหมมันก็จะหลุดเลยเพราะว่า เรา ตั้งเส้นเอาไว้ก่อนอยู่แล้ว
อืม
มันถูกกรีดลงไป เส้นซ้ายมือเนี่ยกรีดตั้งลงไป90องศาแล้วก็เส้นที่2นี่นะกรีดลงไปประมาณ40องศาเห็นปะ นี่มันจะเอียงเอียงแบบนี้ นะเอียงข้างเข้าไป ซึ่งอีกข้างหนึ่งเนี้ย เราก็ต้องล้มไปอีกทางหนึ่งถูกปะ
ใช่
เราจะเน้นกันที่ตัว M นะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ดูตัวที่สำคัญก่อนละกัน ตัว M ที่เราปาดแบบนี้เราอาจจะได้เห็นจากคลิปที่แล้วมาบ้าง เห็นปะ มันก็จะหลุดเลย ถ้าเราจะให้มันหลุดก็คือเส้น ใบมีดมันต้องไปเจอกันตรงนั้นถูกป่ะมันก็จะขาดพอดี
ถูกต้อง
โอเคเอาตรงนี้ออก เอาสันนี้ออกให้หมดก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดู ด้านข้างกัน มีรอยต่อด้วยเห็นไหมเดี๋ยวเราโปยิบซ้ำนะเก็บรอยโปน้อยๆนะตัวเองไม่ต้องโปเยอะอะ
อืม
ดูซิว่าจะเข้าร่องแบบนี้ยังไง ไป พี่โป๊ต กรีดเส้นดินสอลงไปแล้วใช่ป่ะ
กรีดลงไปแล้ว <laughs> ใช่
กรีดในแนวดิ่งถูกป่ะ ทีนี้พี่โป๊ตก็เลย
ทำทีละข้าง
ล้มไปข้างหนึ่งใช่ไหม
พอเราล้มไปข้างหนึ่งได้แล้วนี่
ล้มกลับอีกข้างหนึ่ง อันนี้เอาสวยงามนะเพราะว่าร่องแต่ละลาย แล้วก็ขนาดของแต่ละโลโก้มันจะไม่เท่ากันเราเอาดูที่มันสวยงาม ตัวเองไม่ต้องเล็กมากนะเพราะเวลาขึ้นฉากแล้วอะ ขึ้นฉากแล้วมันอยู่สูงมันจะมองไม่เห็น
ถูกต้อง
เราไม่เอาละเอียดขนาดนั้นเพื่อให้ว่า อยู่ไกลงานไกล ก็ยังเห็นอยู่ทั้งเวทีแล้วก็ backdrop ที่สูงประมาณ 2-3 เมตรอะนะ นึกออกป่ะ ล้มไปแล้วก็ล้มมา เขาก็จะได้ร่องแบบนี้เลย ว้าว เท่อะ ถึงนี่แล้วดูปรึ๊ด สวยไหม สวยเนาะเลอค่าอยู่เนาะ
ค่อยๆทำ
ค่อยๆไปใจเย็นๆเล็งดีๆมือแม่นๆ
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่อยู่แล้ว ซอกเล็กซอกน้อยก็เอา
อืมเพื่อความสวยงาม
ไม่งั้นมันจะนี่นะ มันจะขาดตอนเนาะ
ใช่
นี่ตรงช่วงปลายของมาแล้ว วืบหลบแสงฮึบ ดีงาม เหลืออีกหนึ่งอัน ไปถึงนู่น เฮ้
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะอวดหน่อยค่ะอวดเต็มๆกันหน่อยนะ จ๊ะเอ๋
จ้ะ
<laughs> อ้าวโอ้โห มันเป็นความสูง1 เมตรที่ใหญ่โตมาก
ใช่
ด้วยว่าสเกลข้างมันออกไปเยอะเนาะ
เนี่ยสองข้างเนี้ย
โอ้ เนาะสองข้างนี้ก็เมตรกว่าอยู่นะอันนี้ confirm ขึ้นเวทียังได้ backdrop สบายมากนะจ๊ะ
อืม
เต็มตาแน่ๆเห็นไหมด้วยความที่ร่องมันไม่ได้ถี่มากอะ่ะเนี่ยบุ้มออกมาไกลประมาณนี้ก็ยังเห็นชัดอยู่เนาะ โอเค เราจะขัดเบาๆแล้วเราก็ไปทำสีเลยนะจ๊ะเราไปต่อกันที่ขั้นตอนของการทำสีได้ ไป ทำสีทำสี
อืม
ทำสีไปแล้วเราลองพื้นนะ
อืม
ลองพื้นช่วยกบเม็ดโฟมได้อย่างที่บอกใช่ไหมแล้วเราก็ลงสีจริงไปเลย3 รอบ4 รอบอะไรแล้วแต่สีของใครนะ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ปะเนื้อสีการผสมก็จะไม่เหมือนกันของเราเนี่ยจะชอบแบบ
ใช่
ใช้เกือบดิบเลยนะ
ใช่
เกือบดิบแล้วก็ผสมน้ำนิดหน่อยเพราะนั้น กี่รอบเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันอยู่
อืม
เนาะ นี่ อันนี้คือพี่โป๊กำลัง อัดเข้าไปตามร่องหรือว่าตรงซอกอะไรที่บางที เราว่าเราโอเคแล้วเนาะพอเอามันมาตั้งดูแล้วมันแลบเนาะเธอเนาะ
อืม ใช่ใช่
มันแลบเป็นขาวๆอ่ะมันมีโอกาสได้อยู่
ต้องเก็บหน่อย
อ่ะโอเคถ้างั้นก็ตามนี้แหละจ้ะเราไปตากแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมส่งลูกค้าได้แล้ว เสร็จแล้ว M และ N
ใช่
เธอทำไมอันนี้มันเป็นโลโก้เมตรหนึ่งที่มันโครมครามขนาดนี้เนาะมันใหญ่มาก มันใหญ่มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเค แต่ทุกคนเห็นแล้วนะ เห็นร่องเห็นอะไรแล้วนะ เห็นป่ะ เวลาที่เราเก็บหมดเลยอย่างที่เราคุยกันในคลิปไปเนาะ เห็นป่ะ
อืม
ตรงที่มันแบบข้างบนนิดๆก็ต้องเอา เห็นป่ะ เนี่ยมันก็จะแบบ เก็บได้หมดเลย พอเราออกไปดูไกลๆอ่ะ เห็นป่ะ ถ้านิดๆหน่อยๆเราไม่ทำนะ เส้นมันขาดหายไปเลย นึกออกป่ะ
ใช่
มันไม่ต่อเนื่องแล้วเหมือน เอ้ย มันจะสะดุดตาเลยนะว่าเฮ้ยตรงนั้นมันแบบ น่าจะมีอ่ะขาดไปหน่อยนึงเฉยเลย เพราะนั้นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องอย่ามองข้ามเนาะ
ถูกต้อง
โอเค แบบนี้เราเรียกว่าโมโนแกรมเนาะ เป็นอักษรสองตัวที่ไขว้กัน สวย เลิศและดีงาม นั่นคือช้าง ฉันก็อวดไปงั้นแหละ ฉันยังทำคลิปไม่เสร็จ <laughs> งานจะเสร็จแต่คลิปยังไม่เสร็จรอชมนะคะ โอเค พี่โป๊ตมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า หรือจะฝากเลย
ฝากเลยดีกว่า
ฝากเลยจ้ะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ
ค่ะ pattern
ดูคลิปสั้นๆไปดูใน TikTok
pattern ที่นางจะต้องพูดนะคะ
ถ้าชอบก็กดไลค์
อยากดูคลิปใหม่ๆก็กดติดตามนะคะต้องอย่างนั้นแหละ
นั่นมันต้องอย่างนั้น
ติดตามเราเถอะคุณแชร์ออกไปนะจ๊ะ มันฟรีมาก
อืม
ฉันเห็นแมงวันแวบๆโอเค บินไปละนะจ๊ะ แชร์ฟรี แชร์เลย แชร์เลยคุณ ให้รู้เลยว่ายังมีงานโฟมอยู่ตรงนี้ ส่งต่อออกไป เผื่อใครทำเป็นอาชีพได้นะจ๊ะ ตึงตึงตึงรถไอติมผ่านไป <laughs> โอเค ลาไปเลยดีกว่า ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย